ฟ้ามืดอีกแล้ว เข้าสู่นครสวรรค์แล้วนะคะ แล้วนะคะเข้านครสวรรค์ เข้าสู่นครสวรรค์ค่ะ ฟ้ามืดอีกแล้ว เข้าสู่นครสวรรค์แล้วนะคะ แล้วนะคะเข้านครสวรรค์ เข้าสู่นครสวรรค์ค่ะ กำหนดการนะคะของแสงศรัทธาพาสาร นี่ตามนี้เลยค่ะ มีการแสดงดนตรี ตอนนี้กำลังจะเดินเข้าไปบริเวณงานนะคะ จอดรถอยู่นู่น เดินไกลเหมือนกัน จัดงานมันจะเป็นเหมือนแหลมยื่นไปในแม่น้ำน่านกับแม่น้ำ แหลมเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นต้นของแม่น้ำเจ้าพระยานะปิงวังยมน่านรวมกัน เนี่ยเราอยู่จุดนี้เป็นแหลมเลย ว้าวที่สวยมาก ที่จัดงานสวยมาก เขาจะมีแสดงแสงสี ว้าวสวยจริง มีสาวน้อยแอบถ่ายคลิปเราเราเลยถ่ายคืน <laughs> อันนี้บรรยากาศนะคะ จัดงานบริเวณนี้สวัสดีค่ะ ไปห้องน้ำเดินทรหดมาก อันนี้เมื่อกี้เรามาด้านโน้นนะทางเอียงด้วย อันนี้เราจะกลับทางไหนคะ
ทางนี้ก็ได้ครับทางนี้ก็ได้มันทางเดียวกันครับ
อ๋อขึ้นบันไดก่อนเมื่อกี้ ก่อนที่เราจะเข้าห้องน้ำนะเราขึ้นบันได พอเราขึ้นบันไดเสร็จแล้วเราก็ต้องผ่านด้านที่เป็นหลังคาทั้งเอียงทั้งโค้ง แถมฝนตกลื่นอีกเป็นไม้แล้วเราก็ลงมานี่อีก แล้วตอนนี้เราจะกลับ แต่ละคนสภาพนะฉี่หดตดหายหมดเลยเนี่ย
นี่เหรอไปกันนี้เหรอ
เดี๋ยวให้น้องนำนะคะ ที่เรามาเนี่ย ทั้งลาดทั้งเอียงทั้งฝนตกทั้งพื้นลื่น เดินไปสกายวอล์กแล้วค่ะ เขาบอกว่าสองทางมันบรรจบกัน หอบเลยเวทีอยู่ด้านล่างฟังไปเพราะว่าพื้นมันเปียกน้ำ หายใจทางเหงือกแล้วแม่ หอบเลย เข้าห้องน้ำที ทางเหมือน เขาวงกต ดูไกด์เราเดินดิไกด์เรา
ระวังหน่อยเนี่ยค่ะ
แม่บอกดูสภาพนะคะ
ระวังด้วยนะครับ ตรงนี้จะชันมากเลย
แม่เขาบอกชันมากเลยเหมือนสะพานโค้งเลยอะ ปวดฉี่ใหม่ไปใหม่ มันเป็นแหลม หอบหอบหอบ
พยายามเดินตรงกลางเข้าไว้นะครับ
แม่ก็บอกว่า แม่ก็บอกเริ่มไม่ไหวแล้วปวดฉี่รอบใหม่
แล้วก็เดี๋ยวจะมีบันไดตรงนู้นเดินบนตรงบันไดเลยครับ ตรงนี้จะง่ายหน่อย
อ๋อมีบันไดเล็กๆให้เราเดินด้วย
เดินมาตรงกลางเข้าไว้นะครับ ระวังเลื่อนนะครับ
เสียงใครเนี่ยลำบากเกิน
เอ้ยฉี่
มาเที่ยวลำบาก
เวทีที่เดินกันขนาดนี้เลยค่ะ
ตรงนี้นะตรงนี้มีน้ำหยด
เดี๋ยวนะนี่เป็นบันไดเดี๋ยว ถ่ายรูปนะไม่ใช่ไปเข้าค่ายลูกเสือ เดินทางไปปัสสาวะ แล้วก็พามาตรงนี้ค่ะที่งานที่นครสวรรค์นะคะ ตอนนี้เราอยู่จุดที่เล็กที่สุดเลย มีแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่สองฝั่ง มุมนี้สวยค่ะ เวทีที่จัดงานแสงศรัทธาพาสารนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แต่ว่าเวลานั้นแบบกลัวมาก
ไปเข้าห้องน้ำต้องเดินสกายวอล์กไปนะคะเนี่ยสกายวอล์ก เมื่อกี้ตอนเดินไปเดินด้านล่างแต่ตอนกลับอย่างโหด ไกลหน่อย แต่ถึงที่หมายโดยปลอดภัย หน้าแดงเลย
จิตจิต จิต จิตจิตจิต จิต